หลายพรรคการเมืองเองก็ได้มีการลงพื้นที่พบปะประชาชนในการหาเสียงกันอย่างเข้มข้นนะครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์เดือนหน้านะครับโดยที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับก็ได้มีการเปิดพื้นที่สาธารณะเวที NEXT YALA ชวนเขาเรียกว่าชวนตัวแทนนะครับ8พรรคการเมืองนะครับมาฝ่าโจทย์นโยบายการศึกษาและก็เศรษฐกิจมีการพลิกโฉมชายแดนใต้มุ่งสร้างพลเมืองที่ตื่นรู้ก่อนเข้าคูหาเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์นี้ครับ บรรยากาศที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับได้มีการจัดโครงการ NEXT YALA ฝ่าโจทย์นโยบายการศึกษาพลิกโฉมชายแดนใต้ซึ่งก็จัดขึ้นโดยนักศึกษาหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สวพรจันทรสกุลคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เป็นประธานในพิธีแน่นอนครับว่าไฮไลท์สำคัญก็คือเวทีการแสดงวิสัยทัศน์จากตัวแทน 8 พรรคการเมืองที่ได้มีการร่วมในการเสนอแนวทางการยกระดับการศึกษาและก็สร้างงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยให้เวลานะครับพรรคละ 3 นาที และก็มีนักศึกษารวมไปถึงประชาชนกว่า 300 คนเข้าร่วมการรับฟังและก็ซักถามโดยผู้จัดโครงการเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะครับว่าต้องการที่จะให้การศึกษาเป็นคำตอบหลักของพื้นที่เพื่อที่จะให้เยาวชนนะครับได้มีโอกาสในการเรียนจนจบและมีงานทำในท้องถิ่นขณะที่ผู้เข้าร่วมนะครับก็มีการแสดงความคิดเห็นนะครับว่าเวทีนี้เนี่ยก็ช่วยให้เข้าใจนโยบายแล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจในการเลือกตั้งได้ชัดเจนมากขึ้นโดยกิจกรรมดังกล่าวก็ยังมุ่งนะครับในการปลูกฝังเรื่องของวัฒนธรรมประชาธิปไตยสร้างความตื่นตัวให้กับเยาวชนและประชาชนพร้อมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมีคุณภาพในอนาคตครับ